ไปค่ะวันนี้เราจะไปเก็บกระถิน ดูข้างบ้านเดี๋ยว โอเค
ลาย
<laughs>
Oh, I have this.
ไปเก็บกระถินกับแม่ <laughs> ตรงนี้
ไม่ใส่หมวก
หน้าบ้านสวยไหมคะหน้าบ้าน วันนี้เราจะเดินมาทางนี้ เด้อ โอ้ยสวยเนาะสวยอยู่ในนี้ครับบ่ค่อยได้ยางมาทางพี่
เขาบอกว่าน้ำกลมมันงามผักงามของเฮาหน้าบ้าน
นี่ อันนั้นจะเป็นป้ายรถเมล์นะคะเป็นที่เขานั่งรอรถเมล์ รถเมล์จะมาจอดอยู่ตรงเนี้ย อู้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ ล้มลมเนาะ
บ้านเราเหมือนกัน แต่นี่มันเตี้ยมันเตี้ยมาก
เขาก็เริ่มมาเดินออกกำลังกายกัน เราจะไปเก็บกระถินข้างทางด่วน
ฟรีเวย์
<laughs> ฟรีเวย์เห็นไว้แล้วค่ะเห็น มัน ตอนนั้นมันยังไม่แก่จัด แถวนี้เขาไม่กินกันนะคะกระถินเขาไม่รู้หรอกมีแต่ <laughs> อีสาน <laughs> คนป่า
กะเรียนกินผัก
เพราะว่าเราเป็นคนป่า โอ้หน่วยเขาถีบจักรยาน แต่เวลาเขามาย่างอีหลีมันก็บ่ได้ฮ้อนแฮงปานใดดอกมันเริ่มคลายแล้วเนาะ39 องศา 6 โมงตอนนี้6 โมงเย็นยังไม่มืดนะคะเนี่ย เอ้ย
จะมืดตอน8 โมง
มืด8 โมง
2 ทุ่ม
2 ทุ่มมืด โอ้ยนี่คือต้นงิ้วเนาะโอ้ต้นงิ้วอีหลีตัวนี้ แม่ นี่
มันเป็นต้นงิ้วดอก
ต้นงิ้ว งิ้วหนามอ่ะ มีหอดต้นงิ้วปลูกต้นงิ้วแม่ไผสิมาปีน <laughs> แม่นมันไม่หนาม
แม่วันบ่แม่นเด้ โอ้ยมันเป็นผักใหม่คนอื่นสิมากินต้นงิ้วบักงิ้วมันต้นมันงาม
ต้น บ่แม่นงิ้วนั่นอันนี้งิ้วหนามงิ้วปลางิ้วอัน
อ๋อมันมีอยู่แม่บ่ฮู้เด้
งิ้วอันนั้น
แม่ฮู้แต่ต้นงิ้วบ้านเฮา
เดินมาอันนี้ก็จะเป็นศูนย์เด็ก
เลี้ยงเด็ก
โอ้รถก็เยอะ
แม่เขาโตแม่เขามีฝาก
ทีแรกว่าจะถีบจักรยานอ๋อเดินเอาดีกว่าออกกำลังกาย เนี่ยจะเป็นศูนย์เด็ก
Early Learning Center Early Learning Center หมายความว่าที่เด็กเรียนก่อน
เด็ก
เด็กเรียนก่อนเข้าป.1เขาเรียกว่าอนุบาล
โอ้ โอ้เด็กอนุบาล
เออเด็ก Early Morning อนุบาล พวกเด็กน้อยฝาก แบบ2-3 เดือน5 เดือน6 เดือน
2-3 เดือนเขาก็เอามาฝากนะ
เย้
โอ้
พ่อแม่เขาไม่มีเวลา
นี่นะคะโอ้นี่เป็นกระบองเพชรมาดูกระบองเพชร อันนี้จะเป็นฟรีเวย์ลงทางด่วนเลยนะคะเนี่ยกระบองเพชร ฮัลโหล <laughs> เนี่ยค่ะ โอ้ยเบิ่งหนามมันเด้อ อุ้ยหนามมันอันนี้เด้อ แหลมแหลมพูด สูง
นี่ต้นยังเนี่ย
โอ้ยอย่าไปไกลมันมีหนาม ต้นเนี่ยเป็นหนามหนาม อยู่เมืองร้อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะมันมีแต่ต้นไม้ ทนแดดทนร้อน เนี่ยเราจะมาเก็บกระถินต้นเล็กๆเนี่ย
เอาเก็บแล้วบ่
ว่าบ่มีคนมาลากเก็บก่อนเฮาบอกมันขึ้นหน่อยๆเนาะ
เออมันก็หน่อยแท้
เออ
เอามันแก่ไปเบิดแล้วที่กษัตริย์ แล้วก็เอาอ่อนๆไว้ผู้ใดหรือหมูเฮาบ่ ก็ไม่ใช่หรอกมันแก่อยู่
แก่พอดีพอดีโอ้ยบ่มีดอกเฮาเหรอมาเก็บเถี่ยวก่อนนี่
เนาะอันนี้งามๆนี่
เอออุ้ยแก่แล้ว
มันแก่แล้วบ่นี่ อะไรมันยังไม่เต็มเลย
อันนี้เฮาอย่าเอาพันแก่แห้ง
เอาไว้อาทิตย์หน้า
เออ นี่ค่ะพอดีพอดีเลยเนี่ย เนี่ย
มันมีหลายพวงที่บ่พอดีเด้อ
เออเลือก <laughs> มีถุงมาด้วย <laughs> เนี่ย แก่พอดีพอดี นี่ค่ะ
เนาะอัน ที่บ่แก่ก็มีคือกัน
แก่บ่แก่ก็เนี่ยฟาดมันไป
บ่ไปเบิดดอกบ่ไปเบิดเอาไว้มือใหม่ เอาไว้จะเก็บอีกมือใหม่เด้ ก็ได้กำลังงาม
นี่ค่ะ อยู่เมืองร้อนก็ต้องระวังงูเลยนะ <laughs> นี่ค่ะ งั้นแม่เก็บละ แดดส่อง อันนี้จะเป็นฟรีเวย์เห็นไหมคะ อุ้ยเนี่ย บะ
ฮะ เอานี่ถุงมันอยู่ใส่ที่คุณบอก
ดูสวยอู้ จะจับถุง ให้แม่ไหม
กินมันก็ขาดเค็ดขนมจีนใส่เด้อ ค่ะ
เออไปแบ่งหมู พี่ อยู่นี่อยู่อเมริกานะคะนี่มันหากินยากนะคะ แล้วส่วนมากบางทีก็ไม่กล้าเก็บ
ของเขามีเจ้าของ
เออของถ้าเขามัน
อันนี้ของสาธารณะ
เออถ้ามันเกิดอยู่ในบ้านเขา เราก็ไม่กล้าไปขอเขาเขากินไม่เป็นหรอกค่ะ เก็บ โอ้นี่ปุ่มนี่ปุ่มบางง่ายเลือกเออ
เป็นเรื่องยังกับสาวสาวมันโหลดอ่ะ
สาว <laughs> อันนี้นะคะถ้า เขาเอาไปขายนะแบบเขาแกะเม็ดมาแล้วเขาไปขายตามวัดน่ะกระป๋องหนึ่งต้อง5
นะ
เหรียญน่ะ
จะเป็นงาม
เออ5 เหรียญ10 เหรียญน่ะ
เบิ้งจะเป็นงามโอ้ย30 ปีไม่กล้าไปเห็นต้นเกษตร
เออ เออแม่เราว่า30 ปีเราไม่เคยเก็บ
ไม่เคยเห็นต้นกระถินเกษตร
หนูมา3 ปีหนูพาแม่เก็บกระถิน
ลุยใหม่เลย
ตำรวจจับเขาซะเนาะ
จับก็สิเถียงตำรวจได้ตำรวจมาเดี๋ยวแม่สิเสียแล้วฮะ
<laughs> เออ
พักคอยกินนี่แม่
แม่ว่า
ตำรวจจอดถามก็สิเถียงกับตำรวจเดี๋ยวนี้นะ
เก็บค่ะเก็บ หายากหายากต้องรีบเก็บเอานะคะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะที่นี่ ผักบ้านเราหากินยากซื้อก็แพง
แต่มันไปปอกมันบ่จิตเอ้ยไปปอกใส่ถุงไว้เด้อเฮาสิได้กิน
เออฮะ เออ
มันงามกำลังงาม
เวลาเขา ปอกแล้วเขาก็ใส่ส้มตำแมงหอนหยอดมันนี่แหละนี่
โอ้ยอย่าตะกาหลายพ่อแล้วอ๋อ
<laughs> ไป
เอาปลาหาเห็ดได้บาท
<laughs>
ได้พักเกษตรแล้วเอาปลาหาเห็ด
โอ้ย หุ่นได้เครื่องถุง
ตอนเดียว
ต้นเดียวโอเคไป มันติดอ่ะนะพูดนะ เห็นบอ แกเก็บแล้วแกปอกเลยแกอยากกิน <laughs> 30 ปีมาอยู่อเมริกาไม่เคยไปเก็บกระถิน
แต่เป็นยังบ่ต้องล้างมัน
โอ้ยดูรถเยอะนะคะข้างฟรีเวย์เขาก็จะมองเราอยู่หรอก
สลบไม่ดอกมันฮ้อน
แต่ เออเชื้อโรคก็ไม่มีหรอกแต่ว่าเราอยากกินเราก็ยอมหน้าด้านให้เขามอง <laughs> เออเขาเห็นละครั้งเดียวแม่ว่าเออโอ้แก้วแก้ว
เขาบ่ฮู้จักเฮาดอก
โอเคเรากลับบ้านกันนะคะไปตำส้มตำมะละกอตำบักหุ่งกิน
มาซ่อนกันหน้าฮ้อนปวดปุ่มบักง่าย
เออ กลับมาแล้วนะคะต้นไม้สวยๆกลับมาจากเก็บกระถินด้วย พุ่น ถุงบักใหญ่ กลับมา หน้าบ้านเรา หน้าภาคบ้านเรา
โอ้ย สาวสาวหาสิตัว
โอ้เด็กน้อยมันเขาเล็ดอันนั้น มาแล้วกลับมาจากเก็บกระถินแล้ว
ก็สิมาตำก็สิมายั่วส้มตำ
กระซิบมาตำบักหุ่ง
ก็สิมายั่วส้มตำกิน โอ้ย บาดกระเทิงพื้น
ค่ำๆมาเขาก็จะออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน อันนี้หน้าบ้านเราถึงบ้านแล้วนะคะ เสียง
Hello. Hi, good. How you doing?
มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูเทออกมา อุ้ย งามหลายเด้อพี่น้องเอ้ย พี่นะ คนนะ ไปได้มาแล้วไปได้เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วนี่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  เยอะอยู่นะ ต้นเล็กๆอ่ะข้างฟรีเวย์น่ะข้างทางด่วนอ่ะ เพื่อนมีเพื่อนเห็นไว้อยู่เหมือนกันว่าจะชวนจิ๊ดมาเก็บ <laughs> เพื่อนเอบอกว่า เห็นกระถินต้นหนึ่งอยู่แถวบ้านจิ๊ดเจ๊กบว่า เดี๋ยวจะชวนจิ๊ด ออกมาเก็บแต่จิ๊ดเห็นไว้ก่อนแล้วจิ๊ดจองไว้แล้วจิ๊ดไปเช็คแล้วว่ามันยังไม่เต็มที่ <laughs> กะเวลา อันนี้เต็มที่แล้ว
เปิดไป
ข้อกับ YouTube
แล้วเขารู้จักคนชื่อเอกับผมอยู่บ่
ไม่รู้ก็พูดไปงั้นแหละก็จะต้อง นี่ไงเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะคะ
Oh, yes, friend.
สับ ปอก โอ้ย เสร็จแล้วนะคะส้มตำ ขนมจีน กระถิน ปอก แซ่บๆ